สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนใหม่ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่จากเพชรรามานะคะ วันนี้โค้ชแนน inter จากบาเยิร์นมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ มาเรียนรู้วิธีการปิดไมค์ก่อนเข้าห้องเรียนกันดีไหมคะ ค่ะ วันนี้อาจจะล่าช้านิดนึงสำหรับหลายท่านที่ต้องมาเรียนการปิดไมค์แต่วันนี้นะคะเรามาเรียนการปิดไมค์ก่อนเข้าห้องเรียนจริงเลยดีกว่านะคะ ทีนี้เราจะเห็นแบบนี้นะคะ วิธีการเข้าห้องเรียนเนี่ยเมื่อเรากดเข้าร่วมเรียนแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ ของฟังก์ชันของบางคนจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือ mikrophone เห็นไหมคะ ตรงนิ้วชี้ของโค้ชแนนชี้ นี่คือ mikrophone สิ่งที่มีความจำเป็นเมื่อท่านกดเข้าร่วมประชุมแล้วเรียบร้อยนะคะ ท่านต้องแตะ mikrophone นี้นะคะ ให้เป็นสีขาวแบบนี้ หรือถ้าฟังก์ชันของท่านเป็นแบบนี้แบบขวามือนะคะ ท่านต้องแตะ mikrophone ของท่านให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการปิดไมค์แล้วก็เงียบฟังนะคะ ในห้องเรียนจะต้องไม่มีเสียงดังเข้านะคะ ซึ่งท่านสามารถทำตามคลิปนี้ได้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะอ่ะเราต้องเข้ามาแตะไมค์ให้ถ้าเป็นฟังก์ชันใหม่ต้องแตะไมค์ให้เป็นสีขาวขีดค่านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฟังก์ชันตัวเก่าต้องแตะไมค์นะคะ เป็นแบบนี้ให้เป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหมหน้าจอมีสองแบบที่โค้ชแนนให้ดูนะคะ นี่คือการเข้าห้องเรียนอย่างถูกต้อง คือเข้ามาแล้วต้องเงียบนะคะ กดเข้าไปร่วมประชุมเสร็จปุ๊บนะคะ ท่านจะต้องปิดไมค์ทันทีนะคะ ทีนี้หน้าจอนะคะก็จะเห็นแบบนี้ ถ้าท่านเข้ามาแล้วท่านไม่เห็นห้องแชททำไง ก็แตะที่ลูกศรชี้ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่าท่านก็จะเห็นห้องแชทว่าเขาเรียนอะไร ทีนี้อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าจะเข้าไปปิดไมค์หรือเข้าไปวางสายทำอย่างไง ให้แตะไปที่รูปที่มันลอยอยู่นี้เห็นไหมคะ รูปกลมๆที่มีรูปโทรศัพท์ท่านแตะเข้าไป ท่านก็จะเห็น mikrophone เห็นไหมคะ ท่านสามารถสลับได้ และตรงกากบาทตรงนี้คือการวางสายนะคะ ส่วนในฟังก์ชันตัวนี้นะคะของ Android รุ่นนี้ท่านสามารถกดสีแดงนะคะ วางสายเลิกประชุมนะคะ เลิกเรียนนั่นเองอ่ะลองไปดูคลิปกันดูนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็บอกนะคะ ส่งมาในในช่องแชทนะคะ ว่าท่านพร้อมแล้วท่านดูคลิปแล้วท่านพร้อมนะคะ แล้วก็ปิดไมค์เป็นนะคะ ส่งมาคำว่าพร้อมนะคะ จะพาเข้าห้องเรียนทันทีนะคะ พร้อมกับสลิปนะคะ แล้วก็รูปของท่านค่ะ แล้วเจอกันในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ